สวัสดีครับ วันนี้ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ให้การต้อนรับรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารนะครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ให้การต้อนรับคณะของพลเรือตรีชวิตวงศ์รัตน์รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารและคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม และรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมรับฟังปัญหาข้อขัดข้อง และนำนโยบายที่สำคัญเร่งด่วนของผู้บังคับบัญชามาถ่ายทอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปฏิบัติงาน จากนั้นรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารและคณะได้ไปเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา ซึ่งเป็นโรงเรียนนปคอุปถัมภ์ตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย และทางโรงเรียนก็ได้จัดการแสดงให้คณะได้รับชมด้วยครับ และเมื่อการแสดงจบนางสาวธนพรพิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา เป็นผู้ให้การต้อนรับคณะด้วยครับ และทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้พาคณะเยี่ยมชม โครงการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า ที่ได้สนับสนุนแก่ทางโรงเรียนด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอคนละหนึ่งใจกับหนึ่งคอมเมนต์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ